A soldier I will be. I'm an eagle with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care.
ครับนี้ nontok จะพามาดู patch ใหม่ patch 3.8 นะครับเพิ่งจะอัพมานะครับ มันจะมีอันแรกเลย ปุ่มอันนี้จะเป็นปุ่มกวาดล้างนะครับโหมดต่างๆก็จะมีโหมดแข่งโลก โหมดแข่งโปเกมอนนะครับ แล้วก็โหมดลานต่อสู้ปีนหอ แล้วก็ชะตาศัตรูนะครับ อันนี้ก็คือถ้าเรากดไปเลยมันก็จะไปกวาดล้างไปเลยนะครับ เดี๋ยวกดให้ดู กดกวาดล้างแล้วมันก็จะรอนิดนึงนะครับเสียเวลาหน่อย เพราะบางทีมันจะ เป็นที่เน็ตเราด้วยแล้วก็เป็นที่ตอนมันกวาดล้างอ่ะ มันจะ drop item มาให้เราเลยนะครับสำหรับปุ่มนี้นะ เป็นปุ่มที่เหมาะสำหรับคนที่มีเวลาน้อยๆนะครับ อนาคตมันจะมี ปีนหอ แล้วก็มีเอ้ยไม่ใช่ดิมีเสาท้องฟ้าแล้วก็มี relic ให้ด้วยนะครับ สำหรับไอ้ปุ่มนี้นะ สะดวกเยอะครับ แต่ก็จะเสียเวลาตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับมาแล้ว นะครับจะ drop ของมาให้ก็เดี๋ยวเราไปดูว่า มันมีโหมดอะไรบ้างมันจะมีประวัติผจญภัยด้วยนะ นะครับ แล้วก็มียิม เดี๋ยวเราค่อยไปดู นี่เสาท้องฟ้ามาแล้ว นะครับมันจะมีเสาท้องฟ้า มีตีคิตตัน มียิม มีท้าทาย mirror นะครับ ไอที่ drop เพชรตัวช่วยนะครับ แล้วก็มีทีมผจญภัย แล้วก็มีปีนหอครับ ลานต่อสู้ แล้วก็อันนี้แข่งโปเกมอนนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีสงครามโลกอันนี้คือแข่งโลกนะครับ อันนี้คือเรากวาดล้างไปทีเดียวเลย นะครับมันจะได้ตามโหมดแบบนี้นะ เรากดปุ่มไปแล้วเนี่ยมันจะได้นี่เลย แค่กดปุ่มเดียวครับ กดเข้าไปก่อนกดเข้าไปก่อน นะครับจะได้หลายโหมดเลย เป็นปุ่มที่สะดวกมากครับ บอกเลย แล้วก็อีกอันนึงคือ อันนี้ทำปลามาจากแพทที่แล้วเนาะเดี๋ยวกดใช้ก่อน กดล้างไปอันนี้ได้คูณ2นะกิจวันนี้ เอ้ากดผิด เสียงเป็ด ไม่เอาไม่เอาไม่เอา กดกวาดล้างไปก่อน เดี๋ยวพลังมันจะเยอะจัด <laughs> เดี๋ยวรับ พลังก่อนนะครับ วันนี้กิจมันจะเป็นคูณ2ไอ้ด่านไอ้นี่นะ ด่านนะด่านสำรวจ เอ้ยไม่ใช่ด่านสำรวจสิ ด่านผจญภัยด่านผจญภัยภายนอก เป็นกิจคูณ2นะครับ แล้วผจญภัยภายนอกเนี่ยเสาท้องฟ้าเรากดกวาดล้างไปแล้วนะมันก็จะเข้าไม่ได้ ยิม กดกวาดล้างไปแล้วนะครับ มันก็จะไม่ได้แล้ว กดรับของกันเลยลืม เดี๋ยวขอใช้พลังแป๊บนึงนะครับ อันนี้ผมมาอยู่ที่ ID เซิร์ฟ1นะ หลายคนจะเห็นว่าผมเล่นฮูป้า ID เซิร์ฟ1นี่ผมใช้ฮูป้าอยู่นะครับ อย่างที่เคยบอกในคลิปก่อนครับ เป็น ID เขาฝากไว้ให้เล่นนะครับ เฉพาะตัวผมเองผมคงไม่เติมเอาฮูป้าแน่ๆ อันนี้ ID เขาฝากไว้ครับ ฝากไว้ปีกว่าๆแล้วล่ะ เดี๋ยวขอใช้พลังแป๊บนึง ก็ไม่ค่อยได้รีวิวนะ ID เซิร์ฟ1เนี่ย ยังไงของมัน <laughs> ค่อนข้างจะน้อยไปหน่อยครับ แล้วบอกเลยผมไม่ค่อยได้เติมครับ ID นี้นะ นะขออีกทีแล้วกัน ก็ทีมเซตนี้เป็นทีมที่ผมเอาไว้ตีวุ่นวายด้วยนะ ใช้ฮูป้าโฮโอ แล้วก็ เทเลบี้ ถามว่าทำไมผมถึงไม่ใช้ไอหมาดำ เพราะผมอาศัย buff อมตะของ ไอ นี่ด้วยนะครับ อาศัยสองทางก็คืออาศัยโล่บี้กับ buff อมตะของโฮโอนะครับ ก็จะทำให้เรายืนได้นานขึ้นนะครับ และอีกอย่างหนึ่งโฮโอ skill buff โฮโอมันเพิ่ม damage ได้ด้วยไง ผมก็เลยใช้โฮโอ แล้วก็ไปดูอีกอันนะ อันที่มาใหม่ตรงนี้ นี่โหมดทีม Union ไปตีบอส Union ใหม่นะครับ อันนี้มันเคยหลุดมาทีนึงแล้วล่ะ กดสร้างทีมไหมครับ อันนี้มันจะมีให้เราเลือก ถ้าเกิดว่ามีคนเข้ามา มันก็จะเข้าทีมเราได้นะครับ แล้วก็กดเข้าไป แต่ถ้าเราตีคนเดียวได้ ก็ใส่ไปคนเดียวเลยครับ มันจะเป็นตีใครตีมันอยู่แล้วนะครับ แต่สำหรับคนที่พลังน้อยๆอ่ะผมแนะนำว่าให้รอเย็นๆมืดๆนะ หรือรอบ่ายๆอ่ะ มันจะหาทีมเข้าง่ายกว่านะครับ ก็บอสตรงนี้มันจะต่างกับบอสไอ้นั่นนะ บอส Union หลักๆอ่ะ อันนี้มันจะไม่ค่อยถึกมากนะครับ อันนี้คือใช้เพจเปิดได้ด้วยนะทีนี้ อันนี้ก็คือเอาไปใส่ตรงฝึกพิเศษนะครับ ไอเทมที่ drop มานะ เดี๋ยวไปใส่ให้ดู ครบ3รอบ นะครับไอเทมตรงนี้เอาไปใส่ตรงฝึกพิเศษนะ เข้าไปตรงนี้ เดี๋ยวผมไปให้ดูก่อน อันนี้ของที่เพิ่งมานะมันเคยหลุดมาแล้วละน่าจะไม่ต้องอธิบายเยอะเลยมั้ง แล้วเข้าไปตรงฝึก เสริมการฝึกแล้วกดเข้าไปตรงกลางครับ นะครับมันจะมีให้เราใส่ เราก็กด ใส่เข้าไป กด ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป มันก็จะมี หลายอันนะครับแล้วแต่ว่าเราจะ drop อะไรได้ แล้วเดี๋ยวมันจะมีให้อัพอีกนะครับ สำหรับไอ้ตัวเนี้ย เดี๋ยวผมจะทำให้ดู เดี๋ยวขอใส่ของก่อน เวลาเราจะอัพ ไอเนี้ยอัพไอตัวตะเกียงน้ำมันอะไรสักอย่างเนี่ยผมเรียกตะเกียงน้ำมันแล้วกันนะ เราจะต้องขายอันนี้ก่อน อันนี้มันจะไม่ใช่อัปเกรด กดขายกดตรงนี้กดแยก นะครับ เราก็กดไปเลย แล้วกดยืนยันนะครับมันจะได้ไอ กล่องวิทยุอะไรสักอย่างนะ เราก็กดตกลงเข้าไปกดขายไปแล้วนะทีนี้เราก็มาอัพตรงนี้ อัปเกรด นะครับไอที่เราขายไปเมื่อกี้อัพได้ แล้วกดอัพเข้าไป นะครับ อันนี้ผมเริ่มจากสีเขียวนะไม่ได้เริ่มจากสีขาวนะมันจะมีสีขาวอีกนะครับ เดี๋ยวเขาใส่ให้ครบก่อนน่าจะเห็นกันแล้วนะเมื่อกี้ เพราะผมยังใส่ไม่ครบเดี๋ยวขอใส่ให้ครบก่อนเมื่อกี้ทำให้ดูเฉยๆก็เวลาเราเลือกอัพเลือกอัพไอที่เวลสูงๆก่อนนะ เพราะไอเวล3เวล4อะไรพวกนี้เราสามารถ drop ได้นะ ผมเคย drop ได้สูงสุดอะถึงเวล7นะครับแต่เป็นของเซิร์ฟนอกนะครับ คือ drop ได้สูงที่สุดเลย ถ้าเป็นเวล1เนี่ยขายได้ไม่มีปัญหา อันนี้คือ ATK เนาะ เราไม่ต้องใส่ก็ได้ ATK เราเอาไปใส่ตัวอื่นที่จำเป็นดีกว่า นี่ตัวนี้เราใช้ ATK เอามาใส่ ATK ก่อน ก็คือเราต้องใส่ให้ครบก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเลือกขายนะครับ ไม่งั้นเราจะไม่มีช่องใส่นะครับ ประมาณนี้พอก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูอันอื่นอีก กดเข้าไปที่ Union แพทนี้ส่วนใหญ่มันจะเป็นของ Union นะครับ อันนี้อีกอันนึง กดไปตรงฝึกโปเกมอนนะครับ ตรงนี้คือเราใส่เข้าไป1ตัว แล้วมันจะเพิ่มสนิท master นะครับ เป็นการเพิ่มความสนิท master นะครับ มันจะมีเวลากำหนดคือ8ชั่วโมงนะครับ แล้วก็อีกอันนึงอันนี้ มันจะเหมือนกับที่เราว่ายไอ ในลานต่อสู้อะ พอเรากด ทั้งหมดเร่งความเร็วเงี้ย มันคือเราไปช่วยเร่งความเร็วให้เขานะ เรากดเข้าไปเราก็จะได้เหรียญ Union กลับมานะครับ กดไปให้หมดเลยตรงเนี้ย ไม่ต้องไปคิดเยอะ กดตรงทั้งหมดเลยครับ เราแค่มารับเหรียญ Union เหมือนกับตอนเรารับพลังในลานต่อสู้อะ ประมาณนั้นนะครับ ส่วนบอส Union ก็น่าจะรู้กันแล้วมั้ง อันนี้เป็นวันเลือกตั้ง ผมชอบนอนหลับทับสิทธิ์ไม่ค่อยได้เลือก <laughs> เบื่อรัฐบาล อ๋อขอโทษขอโทษการเมืองไปเลย พอ แล้วก็อะไรอีกที่มาใหม่ก็จะเป็นโปเกมอนนะครับ โปเกมอนที่มาใหม่ ก็จะมีหลายตัวนะครับ เข้าดูบุ๊กสิ ที่ผมแนะนำเลยสำหรับแพทนี้ทีมไฟฟ้ามันจะมานะครับ แล้วก็อีกตัวนึงที่งงๆกัน อันนี้ไอตัวจิตวิญญาณนะครับ มันคือมากิน่า แต่เป็นคนละตัวกับตัวนี้นะครับ มากิน่าคนละตัวกัน เป็น2ตัว ท่าเดียวกันอะไรเดียวกัน แต่ skill ต่างกันนะครับ เนี่ย skill ต่างกันเห็นไหม ก็ลองเข้าไปดูคุณสมบัติ skill กันนะครับ มากิน่าผมไม่ค่อยชอบเล่นอยู่แล้วล่ะ ก็ที่มาใหม่ก็จะประมาณนี้นะครับ มีโหมดอะไรใหม่ๆอีกไหม น่าจะไม่มีแล้วล่ะ น่าจะมาแค่นี้นะครับ อ๋อ อันนี้ อีกอันนึงมันจะเปิดเฉพาะวันนะครับ เอาไว้ drop ไอ้นี่ ตรง ตุ๊กตา โหมดเมื่อกี้นะ จะ drop ไอ้ตั๋วคูปองอะไรเนี้ย เอามาแลก จากโหมดนั้นนะครับ ส่วนไอ้พวกเนี้ยต้องรอกิจกรรมมานะ เพราะในเซิร์ฟนอกมันขายอย่างเดียวเลย แต่ถ้าเป็นไอ้พวกเนี้ย เนี่ย สีของมันเนี่ย เราพอ drop ได้ครับ จากโหมดนี้นะ เนี่ย จากไอ้โหมดเนี้ยที่มันจะเปิดวันที่19นะ เปิดเป็นวันนะ มันจะเป็นแบบว่าใส่3ทีม เป็น3เกาะ ก็ใส่3ทีมไปยืนเฝ้า3ทีมนะครับ แต่เราจะต้องกดตีนะ มันจะคล้ายๆกับ แข่งข้ามเซิร์ฟเมื่อก่อนเนี้ย ไอ้ยิมข้ามเซิร์ฟคล้ายๆอย่างนั้นนะแต่มันไม่ใช่ อันนี้เป็นเล่นส่วนตัวแล้วครับ ของที่ drop ก็จะเป็น drop ไอ้ตุ๊กตาอย่างเมื่อกี้นะ ซึ่งตุ๊กตาเนี่ยเพิ่มพลังค่อนข้างเยอะเลยล่ะ เนี่ยดูอย่างเงี้ย เห็นไหม เพิ่มค่อนข้างเยอะเลยนะ เพิ่มค่อนข้างเยอะบอกไว้เลย ยิ่งถ้าเป็นสีทองนะรู้เรื่อง ส่วน skin เมาส์ เปิดไว้ก่อน มันจะมี skin เมาส์ครับตรงนี้ skin เมาส์ item drop ตรงนี้ นี่นะ หาได้จากโหมดเมื่อกี้นะครับ ได้จากโหมดเมื่อกี้แต่ไอสีเนี้ยมันสีอันเดียวกันหรือเปล่า น่าจะอันเดียวกันนะ แต่ใช้ไม่เท่ากันเฉยๆน่าจะอันเดียวกันแหละ drop ได้จากโหมดเมื่อกี้นะครับ โหมดอันเนี้ย ต้องรอมันเปิดวันที่19นะโหมดเนี้ย ก็คือต้องใจเย็นรอมานิดนึงนะครับ แล้วก็ อ๋อยังอธิบายไม่ครบ skin เมาส์ถามว่ามันเพิ่มเยอะไหม ก็นี่ครับกดเข้าไปดูได้เลย มันจะเพิ่ม ผมมองว่ามันเพิ่มไม่ค่อยเยอะนะ ไม่ค่อยคุ้มอะ บอกตรงเลย ส่วนตัวผมนะเพราะมันเพิ่มเฉพาะธาตุ และอีกอย่างหนึ่งเมาส์อ่ะมัน ยังไงอ่ะไม่ได้มีผลทุกที่อ่ะมีเฉพาะไปตีกับชาวบ้านแค่นั้นเองนะครับ ก็สำหรับแพทใหม่ก็คงจะมีเท่านี้นะครับมีอะไรอีกไหมเดี๋ยวดูอ๋อ ลืมไว้ นิสัยไม่มาไม่ดีเปลืองตังเปลืองเพชร นี่เราแลกอะไรได้มั่ง ประดับ เดี๋ยวลองไปดูประดับก่อน เรามีครบเซตไหม เวลหนึ่งเรามีเซตหนึ่งแล้ว ที่เหลือเราไม่มีอะไรเลย <laughs> งั้นยังไม่แลกครับรอฟักทองให้ครบก่อน ก็คงจบไปเท่านี้ครับสำหรับแพท 3.8 นะครับสวัสดีครับผม